สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะนุ้ยมีผลิตภัณฑ์หนึ่งตัวนะคะ มารีวิวแล้วก็ทดลองให้ทุกคนดูกันอีกแล้วนะสำหรับการทดลองในคลิปนี้นะคะ เป็นการทดลองจริงๆ ผลลัพธ์จริงๆ ให้ทุกคนดูเลยนะ คือแบบเรียวมากก็ช่วง ห้า วันที่ผ่านมานะคะนุ้ยได้ทดลองผลิตภัณฑ์คอลลาเจนตัวหนึ่งนะคะ ที่ซื้อมาจากในเซเว่นนะคะ คือตัวนี้ตัวนี้เนี่ยเป็นไดเปปไทด์คอลลาเจนพลัสนะคะจากแบรนด์บีชายนะคะ ที่เขาเพิ่งออกมาใหม่แล้วก็วางขายในเซเว่นนะคะ ช่วงที่ผ่านมานะคะ ก่อนที่จะมาทดลองคอลลาเจนเนี่ยนุ้ยไปดำน้ำมานะคะ แล้วก็ขาเนี่ยโดนหอยเม่นตำแล้วก็หลังจากดำน้ำมาโดนแสงแดดอะไรเงี้ยขานุ้ยอะแย่มากคือผิวที่ขาแบบแห้งมาก แย่สุดๆ แล้วก็ด้วยความที่ไม่ได้บำรุงผิวไม่ได้ทาครีมทาขามาสักพักใหญ่ ๆ แล้วก็เลยแบบ ขาแบบดูไม่ได้อะทุกคนดูไม่ได้จริง ๆนะคะ ก็เลยได้โอกาสหมอนะคะ มาทดสอบว่าคอลลาเจนตัวนี้เขาสามารถทำให้ผิวดีขึ้นได้จริงหรือเปล่า มีหลาย ๆ คนนะคะ ที่เขาก็คัดค้านมาว่าการทานคอลลาเจนจริง ๆ แล้วอะมันก็ไม่ได้ส่งผลกับผิวโดยตรง อันนี้นุ้ยก็สงสัยเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะมาทดสอบนะคะ ให้เห็นกันจะๆไปเลยจะเป็นยังไงนะคะ ไปชมในคลิปเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันแรกนะคะที่จะได้มาลองตัวคอลลาเจนไดเปปไทด์ของบีชายตัวนี้นะคะบีชายไดเปปไทด์คอลลาเจนพลัสนะคะสำหรับคอลลาเจนตัวนี้นะคะเขาเป็นคอลลาเจนแบบผงนะคะ ที่เอาไว้ผสมกับน้ำหรือเครื่องดื่มอะไรก็ได้นะคะ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาว สามารถผสมในอาหารก็ได้นะคะ โดยในคลิปนี้นะคะนุ้ยจะเอามาทดลองให้ทุกคนดูด้วยกัน ห้า วัน และภายใน ห้า วันนี้นะคะนุ้ยจะไม่ทาโลชั่นเลยทุกคนเพื่อเป็นการทดสอบว่าการทานคอลลาเจนอะช่วยเรื่องผิวได้จริงไหม โดยส่วนผสมของเขานะคะเขามีตัวไดเปปไทด์คอลลาเจนนะคะ โดยทางแบรนด์เนี้ยเขาบอกว่าเขาได้ลิขสิทธิ์เฉพาะที่ได้เป็นแบบสารสกัดไดเปปไทด์เฉพาะ สอง คู่ พี โอ โอ จี ตรงนี้นะคะที่เขาเขียนมา คือเขาบอกว่าตัวนี้มันสามารถซึมซับเข้าสู่ร่างกายได้อย่างดีนะคะ โมเลกุลเล็กมาก จึงทำให้เราเห็นผลเรื่องผิวได้ดีมากๆภายใน สาม วันถึง ห้า วันนะคะ อันนี้ก็คือต้องลองแหละจริงๆ โดยจำนวนการทานนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขาแนะนำให้ทานวันละหนึ่งซองทุกคนหนึ่งซองก็จะแบบนี้นะคะ สามารถผสมได้แบบน้ำแก้วหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่นุ้ยอยากจะมาลองว่าเออถ้าเราทานแบบจริงจังอะภายใน ห้า วันเนี่ยมันเห็นผลได้ไหมนะคะนุ้ยก็เลยตั้งใจว่าจะทานวันหนึ่งประมาณ สองถึงสาม ซองนะคะ อาจจะผสมกับข้าวหรือผสมกับน้ำทุกมื้อที่เราทานอาหารเข้าไปนะคะ ถ้ามาพูดถึงเรื่องส่วนผสมนะคะทุกคน นอกจากมีตัวคอลลาเจนไดเปปไทด์แล้วเนี่ย ห้าพัน มิลลิกรัมนะคะ เขามีตัวคอลลาเจนเปปไทด์อีก สองพัน มิลลิกรัม เพราะฉะนั้นตัวคอลลาเจนของเขาที่ใส่มาทั้งหมดในกล่องเนี่ยจะเป็น เจ็ดพัน มิลลิกรัมนะคะ ก็คือไดเปปไทด์ ห้าพัน แล้วก็มีเปปไทด์อีก สองพัน นะ นอกจากนี้นะคะเขามีสารสกัดจาก sea buckthorn ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ การทานคอลลาเจนนะมันไม่ได้ช่วยแค่เรื่องผิวอย่างเดียว จริงๆแล้วเรื่องหลักๆของเขาอีกเรื่องหนึ่งก็คือช่วยในเรื่องของข้อต่อแล้วก็กระดูกนะคะ ตัวสารสกัดจาก sea buckthorn เนี่ยก็ช่วยในเรื่องนี้ด้วยนะคะบำรุงพวกข้อต่อและกระดูก แล้วก็ช่วยแบบลดการอักเสบ นอกจากนี้นะคะเขามีตัววิตามินซีวิตามินอ ีนะคะ แล้วก็สารสกัดจากว่านหางจระเข้นะคะ ที่ช่วยในเรื่องผิวนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องความยืดหยุ่นของผิวอะไรเงี้ยสำหรับผลจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้วันแรกนะคะ เดี๋ยวลองไปทานพร้อมๆกันนะคะ และเดี๋ยวพอครบ ห้า วันนะคะนุ้ยจะมาสรุปอีกรอบนึง แล้วก็ มาถ่ายวิดีโอที่ผิวที่ขาให้ดูด้วยนะคะ ว่ามันดีขึ้นหรือว่ามันต่างกันจากตอนก่อนทานไหมนะคะ ก็อยากให้ทุกคนดูกันจนจบนะคะ ตามไปเลยค่ะ
You may think that I know too much, but now it's never too much. Because when push comes to shove, girl, just trust I won't get sick of us. You my saltine crush. Uh, I'm doing something different. Your name's been on my tongue. My cup's been looking fuller. You're picking apart my walls, and baby, let's settle up. Cause lately the world's been going crazy, and I gon' need somebody to talk. Uh, saltine and ginger ale, that shit will never fail. I keep it tucked on my body cause I don't feel well. Girl, tell me something else. Saltine and ginger ale, that shit will never fail. And you may think that
จบการทดสอบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ ห้า วันที่ผ่านมาคือนุ้ยทานคอลลาเจนตัวเนี้ยวันหนึ่งประมาณ สองถึงสาม ซองนะคะ และคือผลลัพธ์ออกมาแบบดีมากประทับใจมากอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ คือผิวขาเปลี่ยนไปเลยทุกคน ตอนแรกนุ้ยไม่ได้คิดว่ามันผลลัพธ์จะเห็นชัดขนาดนี้ ผิวขาตอนนี้มันไม่ใช่ว่าหายแห้งไปเลยนะคะ แต่ว่ามันดีขึ้นเยอะมากๆ ถ้าเกิดจับไปแล้วเนี่ยยังรู้สึกถึงความแห้งอยู่หน่อยๆ แต่ว่ามันดีขึ้นแบบเยอะมากๆอะแล้วก็ตัวรอยแผลที่โดนหอยเม่นตำอะมันหายไปทุกคน มันแบบรอยจางแบบเกือบหมดเลยนะคะ แทบจะไม่เห็นเลย อันนี้คือแค่ ห้า วันนะทุกคน จริงๆแล้วการที่แบบผิวมันดูชุ่มชื่นขึ้นอะส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเราทานน้ำเยอะขึ้นด้วยนะคะ มันจะมีบางวันที่นุ้ยแบบผสมกับน้ำขวดลิตรนะคะ แล้วก็จิบทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนกับว่าเราได้ทานน้ำเยอะขึ้น ผิวก็เลยชุ่มชื่นขึ้นด้วย แต่ว่าการที่นุ้ยทานน้ำเยอะขึ้นเพียงอย่างเดียวอะมันไม่น่าจะทำให้ผิวขานุ้ยดีขึ้นมากขนาดนั้น คือนุ้ยเชื่อเลยจริงๆว่ามันเป็นเพราะว่าคอลลาเจนตัวนี้นะคะ จริงๆก็ไม่ได้อยากจะมาอวย ไม่ได้อยากจะมาแบบเหมือนขายของอะทุกคน แต่ว่าพอผลลัพธ์ที่แบบเราลองมาแล้วเรารู้สึกว่ามันดีมากอะอันเนี้ยคือแบบดีจริง the best มากนะคะ สรุปเลยง่ายๆก็คือประทับใจกับคอลลาเจนตัวนี้มากนะคะ ใครที่แบบอยากทานในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยก็แค่วันละหนึ่งซองก็พอนะ แต่ว่าถ้าใครที่แบบอยากเห็นผลไวๆ อยากเตรียมตัวแต่งงาน เตรียมตัวต้องออกงานนู่นนี่นั่นนะคะ อาจจะอัดไปเยอะๆวันละ สองถึงสาม ซองนะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งคือรับรองว่าเห็นผลแน่นอน ที่เห็นความแตกต่างก็คือ พอจับไปที่ผิวเนี่ยมันมีความนุ่มและมีความลื่น พอจับดูแล้วเราจะรู้เลยว่าเออผิวมันละเอียดขึ้นแล้วมันนุ่มขึ้น อันนี้มันเป็น feeling ส่วนตัวจากการที่เราจับผิวของเราทุกวันอะไรเงี้ยเราก็จะรู้เนาะสำหรับใครที่สนใจคอลลาเจนจากบีชายตัวนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเขาราคา สามสิบเก้า บาทแบบซองนะ หาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ หรือว่าแบบกล่องแบบนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สองร้ ร้อยยี่สิบ บาทต่อกล่องนะคะ เขาจะมีทั้งหมด หก ซองทุกคนสำหรับแบบกล่องแบบนี้นะคะ ช่องทางการสั่งซื้อเดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ แต่ว่าแบบซองอะหาซื้อได้ที่เซเว่นเลยนะคะ ทุกสาขาเลยหาง่ายมาก โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหนูก็มาทดสอบคอลลาเจนให้ดูกันจะๆนะว่ามันสามารถแบบช่วยเรื่องผิวได้ดีจริง ๆ หรือเปล่านะคะ โดยหลังจากนี้ไปนะทุกคนถ้าเกิดว่ามีใครมาเถียงว่าคอลลาเจนนะยังไม่มีผลงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องผิวโดยตรงเลยอะไรเงี้ยนุ้ยขอเถียงขาดใจเลยนะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยพอหลังจากทานมาแล้วมันเห็นผลจริง ๆ คือแบบ real จริง ๆ นี่คือสาบานได้ทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะนุ้ยต้องไปก่อนแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะมีอะไรมาฝากทุกคนอีกนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย